สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับ สินค้าบอสจะเป็นชุดแกน 1/4 นะฮะ ก็จะมี 2 ขนาดให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แกน 1/4 เหมือนกันจะมี 6 ดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งใส่เครื่องลอง test ไว้ละนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันดูนะครับ ขนาดก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีขนาด 1/4 5/16 3/8 ความกว้างนะครับ ครึ่งนิ้วความกว้างของร่องที่จะตีนะครับ ก็มี 5/8 แล้วก็จะมี 3/4 นะครับ แกน 1/4 นะครับ ส่วนชุดนี้ ก็จะเป็น ชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อย ชุดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีดอก แล้วก็จะมีลูกปืนนะครับ ก็จะมีลูกปืน ก็จะมีตัวลบคม ตัวกัด 45 องศา 25 องศานะครับ แล้วก็ ตัว 12 องศานะครับ แล้วก็ 60 องศานะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกตีร่องนะครับ เป็น 5/32 นิ้ว มีลูกปืนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งนิ้วนะครับ บางใบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกัดขอบนะครับ ก็จะเป็นกัดขอบลูกปืนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนเหมือนกันขนาด 5/8 แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็น ชุดตี ตามแบบเลยนะครับ ตีกัดล่องกัดลายนะครับ เป็น 3/8 มี 1/4 มุม R นะครับ ตัวกัด แล้วก็จะมีกัดตรงเสาะล่อง 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนมาให้ 3 ชุด นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะลองใช้ดอก 5/8 ตีไม้จริงดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ